ซูมเดี๋ยวเก็บขนจมูกก่อนได้ไหม เอาถ่ายนิ้วอ่ะ ถ่ายหน้าไม่ถ่ายถ่ายนิ้ว เพิ่งเคยเจอเคยเจอเหมือนกัน ขอเพลงได้ไหม คิดฮอดทุกคน มาโคราช คิดฮอดทุกคน น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนน สาวแอนคนกาฬสินธุ์ มึงเลยน้องเอ๋ยอำนาจเจริญน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกระถิน น้องนรินทร์อยู่มุกดา ขอบคุณครับ ใหญ่ไปไหมกระดาษ แม่อ้อยปักธงใจขอเพลงขอให้เขารักเธอเหมือนเธอรักเขา มอบให้แม่บุ๋มพิษณุโลกอ่า ขอให้เขา เนี่ยของดีมันมันต้องแป๊บเดียวสิ เราจะมาอีกรอบหนึ่งมันไม่พิเศษนะ อ่ะได้ได้แม่จะสั่นสิ อ่า ไม่รู้ว่าแม่ยังไงแดดมันแรงหรือว่ายังไงสั่น เอานะ เพลงอะไรนะเมื่อกี้ อ่า ถามไหวพริบแม่มีดีมาก ขอให้เขา รักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา ครองเธอ ภาวนาให้เขาดูแล ดังคู่แท้ที่หากันเจอ เจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดินของเธองดงาม ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับ ฮะ มั่นไว้ หมายถึงหน้าหนูเหรอ อ๋อนึกว่าให้มั่นหน้าไว้ เอาไม่มั่นหนูไว้นะใช่ไปต่อคิวนะประมาณร้อยสิบแปดล้านบ้าน อืมต่อไปก่อนต่อไปก่อน แหวนจะหลุดอีกแล้วโอ้ แม่จ๋า กอดคนนอกใจนะ นอกใจป่ะไม่รู้นะ สามีแม่นอกใจเหรอไม่นอกใจหรอกเขารักแม่คนเดียวเนี่ยดูแหวนที่เขามั่นไว้เนี่ยข้างหน้าข้างซ้ายเนี่ย ของแม่ เขาไม่หลอกหรอกกอดคนนอกใจนะได้ได้ มั่นไว้ไหนอะ ชาติหน้ามั่นไว้ชาติหน้าเออหนูน่าจะลืมแล้วล่ะ อืมฮะไม่ลืม ถ้าลืมไม่เป็นไรแม่ทักเองโอ้ คือแม่จะรอถึงครั้งนู้นเลยใช่ไหม แม่รอนะหนูหนูจะตามหาแม่ให้เจอได้ อ่า ได้ ตามหาให้เจอเอาสิ เอาสิ เอาไปข้างนึง อืมแม่มองกล้องนู้นแม่แม่มองนู้นแม่จ๋าโอเคมาแล้วพร้อมแล้วนะ นั่นล่ะแม่จ๋า มั่นไปนะ ตอนชาติหน้านะ โอเค กี่โมง กี่โมงตอนบ่ายๆไหม นะ ร้อนเหรอ ไม่ร้อนมากหรอก เดี๋ยวกลางร่มไหม น้ำตาหล่นที่โคราชก็ได้ เอากี่เพลง เอาสองเพลง สองเพลงนะ แต่เดี๋ยวไอ้กอดคนนอกใจมีซาวอยู่ มีซาวแต่ว่า ไอ้น้ำตาหล่นโคราชร้องสดให้ฟังเลยก็ได้ ร้องไงนะ ร้องไง นั่งรถทัวร์ด้วยใจคันหนึ่ง นั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึง คิดถึงสาวเมืองยาโม ทางไกล ตั้งหลายกิโล ไปเมืองยาโม ด้วยใจรักแน่ ผ่านหนองแคและเห็นหินกอง แสนมอง เหลือเกินดวงแด เคยปวดร้าว เพราะสาวน้องแค่เจ้าพันแปรพี่แพ้ หนุ่มหินกอง ขอบคุณครับ เก่งหล่น ที่โคราช แม่แต๋วขอเพลงบทพระแหละดีอ่ะเดี๋ยวติดไว้ก่อนเดี๋ยวติดไว้ก่อน ไปเพลงมาก่อน